Google Thailand.
Present.
ไหลมาชาดชาน
And now for our feature presentation.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรสุดหล่อของเรา คุณที และคุณต๊อก ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ที่ไหนวะอุทยาน วัดเฉลิมพระเกียรติ
กว่าจะนึกได้
อยู่กันตรงหน้า กันตรง
เนี่ยพระรูปรัชกาลที่3ครับมีประวัติเล่าย่อๆแล้วกันเล่ายาวน่าเบื่อ
เรายาวไม่รู้เลย
ครับ ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ประวัติของรัชกาลที่3นะครับเป็นล้นเกล้าของชาวไทยที่มีคุณูปการอย่างยิ่ง สำหรับชาวไทยนะครับเป็นผู้ที่มีสมัญญาว่าเจ้าสัวนะครับหรือบิดาแห่งการค้าครับผู้ก่อตั้ง บริเวณนี้ทั้งหมด
เป็นภาพบรรยากาศทางเข้าฝั่งแม่น้ำของ วัดเฉลิมพระเกียรติ
วัดเฉลิมพระเกียรติ
นะ มีการตกแต่ง ด้วยรูปปั้นสองฝั่งอากาศดีมากแถวนี้นี่รู้สึกจะเลี้ยงหลายอย่างนี่เสียงนกเนี่ยเต็มเลยขี้ใส่หัวผมก็ไม่รู้นะ
ซูมซูมซูม
มีเลี้ยงช้างเนี่ยเลี้ยงม้า
อันนี้ ช้างเลี้ยงที่ไหนแล้วมันรูปปั้น
หรอมีอันนี้มัน
เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมไทย สภาพเลยเป็นอย่างที่เห็น
ก็เป็นยุคที่จีนรุ่งเรืองแล้วเนี่ย เข้ามาทำการค้าในไทยไม่งั้นไม่มีรูป
ใช่
อันนี้ก็ต้อง
ได้ข่าวว่ารัชกาลที่3ไปไง
หรอ
ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเขาแล้วก็
คนมาเหรอ
แล้วเรือโคงอะไม่มีอะไรถ่วงอะก็เลยเอารูปปั้นมา
ใช่หรือเปล่า
ถ่วงเรือไว้แล้วก็มาตั้งไว้
โอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปดูสาระมีอยู่จริงกัน
วัดเฉลิมพระเกียรติ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ 86 หมู่ 3 ถนนท่าน้ำนนท์ วัดโบสถ์ดอนพรหม ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนนทบุรี มีที่ดินทั้งหมด 24 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวา ตั้งวัดเมื่อ พุทธศักราช 2390 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีเดียวกัน อาณาเขตของวัดแบ่งเป็น 3 เขต ได้แก่ เขตพุทธาวาส เขตสังฆาวาส และเขตนอกกำแพงใหญ่
อยากรู้ว่าเสียหายแค่ไหนก็ดูนู่น
รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายพระอัยกา พระอัยกี และสมเด็จพระราชชนนี สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 4 ภายในเขตพระอารามมีความสงบ สะอาด ร่มรื่น ศิลปะสถาปัตยกรรมอนุรักษ์รูปแบบเดิมไว้ แม้สิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็มีความกลมกลืนกับสถาปัตย์เดิม วัดนี้ได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2536 จากสมาคมสถาปนิกสยาม
อย่างที่บอกว่าศิลปะจีน ขนาดแท้ วันนี้ ก็หมดแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่คือการรีดไถ่ตังค์เพื่อนอย่าง
เอ้าอะไรเอาตังมาถ่ายทำไมเนี่ยดูจะกินไอติมเนี่ย
ร้ายกาจมาก มีอู้งานด้วย หน้ามันชื่อธีรพัฒน์
ผิดยังไงอ่ะกินไอติมผิดยังไง
อู้งานนะ
กินด้วยกันไหม
อู้
สักคำมะ
แถวบ้านเรียกอู้งานแล้วยังจะกินฟรี
หมดเขตตั้งแต่พฤศจิแล้วเอ้ยมันไม่ใช่พฤศจิ
วันนี้วันสุดท้ายของพุทจิเหรอ
พี่วงฝาแรกได้ป่ะ ยังแรกได้อยู่ไหม
เร็วแดกแดกแดก
ดูเนี่ยคนอู้งานก็เป็นเงี้ย
พี่ชมเขาแดก พี่ชมเขาลองอยู่ แดก
เขา
แดก
ทำงานกันก็อู้
Hey, let's go.